สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับคลินิกเกษตรผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คลินิกเกษตรวันนี้ จะพาไปดูว่า ท่านผู้ชมเคยเห็น ต้นไม้ที่ มีต้นอะไรมาขึ้นคลุมอย่างนี้ไหมครับ ท่านจะเห็นว่าในขณะที่มีต้นไม้ใหญ่จะเป็นต้นจิกต้นตะขบต้นขี้เหล็กอะไรก็แล้วแต่ บ่อยครั้งที่เราเห็นมีต้นอะไร ที่เป็นเส้นๆเหลืองๆมาขึ้นคลุมแล้วก็เลื้อยอยู่ หลายคนนะครับเห็นต้นเอ๊ะเหลืองๆขึ้นมาคลุมนี่ สวยดี คิดว่าสวยดีแล้วมีบางคนนะ <coughs> ไปถกไปเก็บออกมา แล้วเอาไปปล่อยที่บ้าน นี่เป็นการชักศึกเข้าบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ที่ท่านเห็น <coughs> เป็นเส้นเหลืองๆเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าฝอยทอง ไอ้ที่เราไปตั้งชื่อว่าฝอยทองนั่นน่ะ เราก็จำลองแบบมาจากขนมฝอยทอง นะฮะที่เป็นเส้นๆเหลืองๆแล้วก็เป็นน้ำตาลกับไข่นั่นแหละ เราเรียกต้นไม้ต้นนี้ว่าฝอยทองความจริงมันเป็นพืชที่เป็น ศัตรูพืชครับเพราะว่าต้นฝอยทองนั้นมันจะไปดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ที่มันขึ้นที่มันคลุม แล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้หลักของเราที่ปลูกเนี่ย ค่อยๆทรุดโทรมลง ด้วย หนึ่งเหตุผลก็คือว่ามันถูกดูดแย่งอาหารโดยตรง ประการต่อไปพอฝอยทองขึ้นมากๆมันจะคลุมพื้นที่ แล้วพอมันคลุมพื้นที่มันก็จะมีปัญหาว่ามันก็จะไปทำให้แสง ของพืชหลักนั้นได้รับน้อยลง ท่านผู้ชมครับนี่เป็นศัตรูพืชที่หลายคนยังไม่รู้จัก หรือหลายคนรู้จักแต่ละเลยที่จะปล่อยไว้ นะฮะเพราะไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่ไม่ได้ทำต้องช่วยกันครับช่วยกันปราบเพราะว่าเวลานี้ผมขับรถผ่านไปไหนไหนไหน ผมเห็นปริมาณของต้นฝอยทองที่มีการระบาดในพื้นที่ต่างๆเนี่ยทั้งริมชายถนนไปจนกระทั่งถึงที่ต่างๆเนี่ยมากมาย ท่านผู้ชมครับการที่เราจะช่วยกัน ป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆนั้นก็จะทำให้เราลด นะฮะการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช แต่ว่าในกรณีของฝอยทองนั้นเราไม่ใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชแต่เราใช้วิธีตัดแต่งและเก็บต้นที่เป็นนั้นออกมาหรือว่าเก็บไอ้ต้นฝอยทองออกมาแล้วก็ไปเผาทำลายเสีย ที่บ้านท่านมีไหมครับถ้ามี อย่ารีรอลังเลใจรีบกำจัดฝอยทองตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด